รับชมบรรยากาศยามเช้านะคะ อากาศดีมาก ฟังเสียงนกเสียง กานะคะ สวัสดีตอนเช้าๆจ้า ชมบรรยากาศธรรมชาติ ตรงนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลานะคะ ฝั่งโน้นก็เป็น ป่ากล้วยแล้วก็ ดอกบัวเนาะ ดอกบัวเขาปลูกไว้ ขาย ที่ว่าเป็น ที่เม็ดเขาแกะเม็ดไปขายอ่ะ ก็ปล่อยให้มันเป็นเม็ดแล้วก็เก็บไปขายเนาะเยอะ ปลูกปลูกปลูกกล้วยแล้วก็ปลูก บัว บ่อ บ่อปลาย ยาวมากฝั่งโน้นก็เป็น หมู่บ้านนะคะหมู่บ้าน ข้ามไปโน้นก็เป็นซอยโรงงาน เลยไปโน่นก็เป็นตรง ที่ขายของเนาะซอยถัดไป อืม ดูธรรมชาติตอนเช้าๆ อากาศดีค่ะอากาศดี ท้องฟ้าก็สวยงาม อากาศตอนเช้าๆเย็นนะคะ มีบ่อเลี้ยงปลา บ่อเลี้ยงปลา ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามารับชมคลิปนะคะ บรรยากาศธรรมชาติเนาะ กดเลิกกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ นก ตอนเช้าๆนกเยอะมาก